ผมติดค่าบนอยู่1,500งวดรถก็ยังไม่จ่ายนี่นอกระบบอีกมากมายตอนนี้หมุนเงินไม่ทันพักทันทำจังช่วยอัวด้วยตอนนี้ถึงข่าวที่ต้องสวยแต่ถ้าจะให้รวยเราไปขอหวยดีกว่ารางวัลที่หนึ่งตอนนี้พอมีไหมจานผมทำงานมานานทรมานสังขารนีบานทุกวันทำงานจนผมไม่ได้อยู่กรุณาเจ้าพ่อท่านช่วยผมทีขอเลขเด็ดเลขดีถ้าท่านมีใจดีจัดมาสักทีขอเลยหกตัวเต็มเต็มถูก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 เต็มเต็มขอหกตัวเลยเต็มเต็มถูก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 เต็ม
อุ้ยขออะไรมาตั้งมากมายเองขอมา ตั้งหกตัว จะให้ข้า หามาจากไหนกันวะข้าเห็นเอง ราศีนี้ เอานี่ไป เลขหกตัวที่เองว่า
โอ้อนิจจานี่คือบุญที่เราสร้างมาเมื่อเราฝันเห็นเงินเห็นทองเห็นองค์เทวดาบินมาเอาเงินลงมาให้ข้า
เก็บไว้ให้ดีระวังใครเข้ามาขอดูถ้าใครรู้ใครมาดูมันคงดูไม่ดีให้ซื้อ
เอาไปไหน
ก็ไปซื้อหวยนี่วะดาลาโมดามังสังคังกะละมังกะละมังสังพาพาแท้กะละมังสังคังกะไก่
ไปซื้อใต้ดินหรือรัฐบาล
ดาลาโมดามังสังคังกะละมังกะละมังสังพาพาแท้กะละมังสังคังกะไก่
ซื้อรัฐบาลนะสิครูบา เอาละทีนี้ผมถูกหวยไป3 ใบทั้ง6ตัวถูกหมดตามที่เจ้าพ่อท่านบอกมา6ตัวก็รวยเป็นล้านนะสิ
เจ้ามหาคาดีสารเดี๋ยวนี้เลยเอาวันที่ถูกมาทำพิธีมงคลเสริมดวงตัวเจ้าจะได้ร่ำรวย ข้าเอาไปทำพิธีแบบเดียว ตอนนี้แบบเดียวเดี๋ยวจานก่อมา
ตายแล้ว จานไม่มา ให้ไปนานไปเป็นชั่วโมงกว่าๆเข้าใจ มนุษย์เรา ว่าเงินทอง ไม่ได้หากันง่ายๆจะประหยัดอดออมแล้วก็ทำงานอย่าไปงมงายเรื่องหวยแล้วก็รวยไวๆเชื่อเถอะไม่ดีรวยโดยตัวเองมันดีนะลองให้ดีถึงค่าการใช้เงินถ้าเอาไปเสียกับหวยแล้วก็เลขใต้ดินรับรองเดี๋ยวซวยลองรวยโดยตัวเองดูสักครั้ง อย่าไปงมงายถึงเรื่องพันนั้น การรวยทางลัดเป็นได้แค่ฝัน จะห้ามยังไงก็ซื้ออยู่ดี
พ่อมึงตายจบแล้วครับ
แม่งเอ้ยถึงได้เกี้ยว
ยาย8 5 5 800คูณ100
สำเร็จบ่